สวัสดีค่ะ ช่องวิถีชาวสวน channel นะคะมื้อนี้แม่นาสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดให้ผักบุ้งเเก้วเตกยอดนะคะ ค่ะนี่ผักบุ้งเเก้วแม่นาที่แม่นาลงคลิปไปคลิปแรกนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ แม่นาสิตัดผักบุ้งออกค่ะ ตัดผักบุ้งออกนะคะจังสีนะคะนี่ตัดออกเลยจ้ะ ค่ะ ตัดออกแล้วให้ผักบุ้ง ป่งออกยอดใหม่นะคะ จังสีนะคะตัดออกเลยค่ะ นี่นะคะ ยอดจังสีค่ะ ตัดออกเลยนะคะนี่ เดี๋ยวมาสิป่งออกใหม่ค่ะ ตัดเลยจ้า นี่นะคะ จังสีตัดออกเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะมาเบิ่งที่แม่นานะคะ ตัดยอดกับบ่ตัดยอดนะคะ ถ้าตัดยอดนะคะ ถ้าบ่ตัดยอดมันสิขึ้นมาจังสีเลยค่ะนี่ มันสิใส่บ่ได้นะคะนี่ สิขึ้นเป็นต้นจังสีเลยค่ะ เราต้องตัดออกจังสีนะคะนี่ ตัดออกเลยไปเลยค่ะ อันนี้นะคะนี่ ตัดออกเลยค่ะนี่ ค่ะ มันสิเลื่อยลักษณะนี่ค่ะ ถ้าเราบ่ตัดนะคะ มันสิเลื่อยยาวไปเรื่อยๆนะคะนี่ ตัดออกเลยจ้า นี่นะคะ ที่แม่ นาตัด ยอดนะคะมันสิเป็น ลักษณะนี้ค่ะ ที่เกิดใหม่นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะนี่ สีงามนะคะนี่ ถ้าเราปล่อยเลยค่ะมันสียาวจังสีนะคะ จังสีเลยใส่บ่ได้ค่ะเราต้องตัดออกนะคะ ตัดออกเลยจ้าอันนี้นะคะ ถ้าเราตัดออกเดี๋ยวมันสิป่งออกใหม่ค่ะ ยอดสิออกสวยนะคะ คือตัวนี้นะคะนี่ อันนี้ค่ะ นี่เขาเก็บกินได้เลยค่ะตัวนี้ค่ะ จ้า ค่ะแม่นาก็ได้หดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ แม่นาก็เลยยกล่องไม้กบไม้เลยค่ะนี่ ค่ะ นี่นะคะ หดน้ำแล้วเรียบร้อยจ้า ค่ะเฮามาเบิ่งนะคะจักมื้อนะคะผักบุ้งเเก้วเพิ่นสิเตกยอดออกมานะคะ จ้าติดตามค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่นาสิมาอัปเดตนะคะหลังจาก ตัดยอดผักบุ้งเเก้ว7วันนะคะ ผักบุ้งเเก้วเฮาก็เริ่มเตกยอดออกมาหลายแล้วค่ะนี่เริ่มยาวแล้วนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จ้า อันนี้นะคะสวยนะคะนี่ ยอดงามจ้ะ อันนี้นะคะ แม่นาสิถ่ายให้เบิ่งนะคะหลังจากที่แม่นาตัดยอดไป7วันนะคะ อันนี้ค่ะ ยอดงามนะคะนี่ จ้า แห้งตัดแห้งแตกยอดนะคะเบิ่งจ้ะ นี่นะคะเนาะ หลังจากแม่นาตัดยอด7วันนะคะนี่ ออกเยอะแยะเลยค่ะ นี่นะคะเนาะ นี่ค่ะ ตัดยอดปุ๊บแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยนะคะหลังจากตัดยอดค่ะใส่ปุ๋ยเลยนะคะ จ้า ค่ะแป้งนี่ก็แตกยอดให้กันนะคะที่แม่นาเฮ็ดไว้ให้เบิ่งนะคะนี่ จ้ะ นี่ก็แตกนะคะ นี่ค่ะ ยอดพ่นสีแตกออกมาจากข้างล่างเลยค่ะ นี่ค่ะ อวบใหญ่นะคะนี่ ค่ะ นี่ก็มาเริ่มกำลังเริ่มแตกนะคะนี่ ถ้าตัดหลายไม่ให้สิแตกหลายจ้ะ นี่นะคะเนาะ นี่ค่ะ เวลาเขาตัดเลยหลังจากตัดเขาใส่ปุ๋ย เลยค่ะ บ่มีปุ๋ยก็ใส่ขี้หมูก็ได้ค่ะ ก็งามคือกันนะคะ แตกหลายได้คือกัน อันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ มันสิออกมาจะสีเลยค่ะ จ้า ค่ะเขามาเบิ่งแปลงนี่เนาะค่ะเนาะที่แม่นาตัด เอาไว้นะคะหลัง7 มื้อคือกันค่ะนี่ อันนี้นะคะ แตกยอดเลยค่ะนี่ อันนี้น่าจะเนาะ ส้มนี่ก็เริ่มแตกยอดที่กันนะคะนี่ อันนี้ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็สีเงาคือกันค่ะนี่ นี่เนาะจ้ะ นี่นะคะ เริ่มสวยจ้า อันนี้นะคะเนาะนี่ 7 วันค่ะ แห้งตัดแห้งแตกออกมาหลายค่ะ ผักบุ้งนะคะ อันนี้จ้า อันนี้นะคะ เพิ่นก็แตกออกมาจังสีนะคะนี่ แม่นาตัดมันก็เริ่มแตกออกเป็นล่ำมาจังสีเลยนะคะ สวยค่ะ มาเบิ่งแปลงนี้นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะนี่ อวบใหญ่ค่ะ กำลังแตกนะคะ นี่นะคะเนาะ บ่ว่าแต่ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ขี้ฝุ่นของขี้หมูนะคะ งามหมดค่ะ แตกยอดได้ดีหมดทุกอันเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่นาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ